มาแล้ว <laughs> โอ้ยอย่ามาจอดคู่ <laughs> โอ้โห อุตส่าห์หนีไม่อยากจอดคู่มันเลื่อมกว่า <laughs> มาเอาน้ำยาเช็ดยางครับผม โอ้โหหมองไปเลย โอ้โห ไอเราหมองไปเลยอ่ะ โอ้โห น้องชายครับผม โอ้โหใส่เสื้อนอนทรัคไทยแลนด์ด้วย หมองไปเลย <laughs> โอ้ยอมยอม ยอมยอมยอม เจ็บ เดี๋ยวผมไหนมอส
โดนเอาทุเรียนมาแลก
ฮะ
เอาทุเรียนมาแลก
ไหนโอ้ยแจ๋ว
คนละลูกผมซื้อเมื่อคืน
โอ้โห
นี่ครับของดีมาแล้ว ยังไม่ได้ขาดเลยเนี่ย
ไม่มีขาด
ยังไม่ได้ขาดเลย
รอชมช่องมอสเลย ว่าดำแค่ไหน โอ้โห มันจะล้ำไปไหนดูคัสซีรถมา ว้าว ดูเครื่องปั่นไฟมันมีรอยเปื้อนเลย โอ้ยอมมา เย้